สะใภ้เจ้าสัวยัยตัวแสบตอนที่5เพียงขวัญเอารูปเหล่านั้นออกมาเรียงรายในที่สว่าง และตั้งคำถามเอากับผู้สูงวัย ที่เพ่งมองภาพเหล่านั้นอย่างใช้ความพยายาม ตา เด็กคนนี้ใช่หนูหรือเปล่า ผู้หญิงที่จูงเด็กคนนี้เป็นแม่หรือเปล่า แล้วชายคนนี้ล่ะเป็นใคร วุ้ย ถามทีละคำถามสิวะ แกทำยังกับข้าจะตายไปก่อนที่จะได้ตอบคำถามงั้นละ ความจริงคุณวารีกับคุณวายุ ก็พูดถูกแล้ว ที่ว่าให้แกเป็นหลานในเติมที่ตายไปแล้ว เขาจะได้ไม่ต้องตามหาในเติมอีกต่อไป โทษตามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะ ในเมื่อหนูเป็นหลานตาเติมคนนี้ ไม่ใช่ตาเติมคนที่เคยเป็นคนขับรถบ้านเศรษฐี แกไม่ต้องพูดมากหรอกนะ ของพวกนี้เป็นหลักฐานให้แกได้เป็นอย่างดี พรุ่งนี้โทรศัพท์ไปบอกคุณวายุ มารับแก พร้อมกับของในนี้ แล้วแกไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นล่ะ ถามอะไรก็ไม่รู้ทั้งนั้นเลยนะ รู้แต่ว่า แกมีตาเติม เลี้ยงมาตลอดเวลา15 ปี 16 ปีนี้ หลังจากนั้น ตาเติมก็ตายไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ให้ นอกจากของในกล่องนี้ ตาทำไมล่ะในเมื่อตาก็ยังไม่ตาย เพื่ออนาคตของแก เชื่อตาสิ ไม่ต้องถามอะไรมาก ตาจะเข้านอนแล้วนะ ของนี้ฝากตาไว้ก่อนนะ แต่เติมถือกระป๋องใส่รูปเดินเข้าไปในมุมแคบๆที่แกนอนมา10 กว่าปี แกจำต้องละทิ้งที่นอนนุ่มสบาย ห้องเย็นฉ่ำหอมกรุ่นไปด้วยสเปรย์ปรับอากาศ มานอนดมน้ำครำดังที่เคยเป็นมา อะไรอะไรมันก็ไม่ได้เป็นดังที่ผู้สูงวัยหวัง หากเขาตาดีไปไหนมาไหนได้คล่องแคล่วเหมือน 5-6 ปีก่อน ตอนนั้นเพียงขวัญเพิ่งจะเริ่มรุ่น อาจจะได้เป็นสาวรุ่นที่ทันสมัย มีชีวิตที่สุขสบาย ไม่ใช่ต้องมาตรากตำทำงานหนักเพื่อหาเงินมารักษาตาให้เขา จนตัวเองต้องหยุดเรียนอย่างนี้ เพียงขวัญออกมานั่งมองท้องฟ้าที่สว่างใสยามดึก ผู้คนต่างหลับไหลอย่างเป็นสุข แต่ทว่าหญิงสาวกลับนอนไม่หลับ เพราะความสับสนวุ่นวายใจหลายอย่าง ฉันเป็นใครในเอกสารทางราชการ บอกว่านายเชิดศักดิ์เป็นพ่อ นางสมพรเป็นแม่ แต่คนทั้งสอง หน้าตาเป็นอย่างไรก็ไม่เคยรู้จัก ทำงานหนักมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย เริ่มตั้งแต่ทำงานขายพวงมาลัย ขายทิชชู่ รับจ้างเข็นผักในตลาด ทำห่อหมกขายเรื่อยมาจนกระทั่งเป็นแม่ค้าส้มตำอยู่ๆก็มีคนมาจ้างให้ไปปรากฏตัวเป็นหลานสาวในเติมคนขับรถบ้านของเศรษฐี ที่เจ้านายใหญ่อยากพบมันเพื่ออะไรกัน พวกเศรษฐีเล่นอะไรกันแปลกๆพลอยทำให้เธอเดือดร้อนไปด้วย เพราะมันไม่ใช่แค่ไปปรากฏตัวแล้วจบ มันมีความในอะไรกับการเป็นหลานในเติมคนขับรถหนอ เสียงมอเตอร์ไซค์และแสงไฟสาดส่องมาตรงบันไดที่เธอนั่งอยู่ ทำให้เพียงขวัญรีบลุกขึ้น ขวัญโชคเอง อ้าวเลิกวิ่งสะดึกเชียวนะไปไหนมาล่ะ ก็ไปที่คอนโดน่ะสิ ไปตามหาเธอ คิดว่าเธอไปที่นั่น โชคดีเป็นบ้าเลย ทำไม เพียงขวัญไม่ได้มองว่า มีคนนั่งซ้อนท้ายรถของเขามาด้วย ลูกค้าให้มาส่งที่บ้านเธอน่ะสิ วายุก้าวลงมาจากรถเพียงขวัญใจหายว่า ขอบใจนะโชค ผมบอกแล้วว่าจะให้ราคาเป็น2 เท่า รับไปเถอะ เขาวางแบงค์สีม่วงใส่มือศพโชค ผมไม่เอาเปรียบผู้โดยสารหรอกนะ ผมคิดแค่200ก็200พรุ่งนี้เช้า นายยังต้องมารับฉันออกไปส่งที่เดิมอีกนะเป็นคิวแรกเลย อ้าว คุณจะนอนที่นี่หรือไง ก็คงต้องลองดูล่ะ ถ้าไม่เข้าใจก็คงต้องอธิบายกันนานหน่อย ใจเย็นๆนะขวัญเว้ย เธอน่ะต้องเข้าใจความหวังดีของญาติเธอหน่อยนะ ดิโชคเว้ย นายไม่เข้าใจหรอกนะจะไปไหนก็ไปเลยปะ ศพโชคหัวเราะชอบใจก่อนจะบอก พี่น้องกันคุยกันให้รู้เรื่องนะ อย่างงอนจนต้องพาตาเติมหนีมาอย่างนี้ ทางญาติเขาเป็นห่วง ศพโชคขับมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้ว แสงไฟแรงอ่อนดวงกลมๆเล็กๆที่แขวนอยู่หน้าบ้าน ก็ถูกเปิดขึ้น เพียงขวัญได้เห็นรอยยิ้มอ่อนโยนของวายุแต่มันแฝงไปด้วยความเหนื่อยล้า ฉันตกใจมากเลยนะที่โต้งบอกว่าตาเติมหายไปนะ ฉันอยากพาตาเติมกลับบ้าน เพราะไม่รู้จะให้แกอยู่เป็นภาระคุณทำไม ก็งานมันยังไม่จบ ถ้าทำ มันจะไม่มีวันจบ ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะ คุณปู่ของคุณต้องการพบหลานตาเติมทำไม เพื่ออะไร เมื่อไปปรากฏตัวแล้วชีวิตจะเป็นยังไง มันต้องมีเหตุการณ์ต่อมาอีกแน่ๆไม่ใช่แค่ปรากฏตัว คุณก็เห็นแล้วว่าท่านไม่ยอมบอกอะไรพวกคุณ จนกว่าท่านจะพิสูจน์ได้ว่าใช่ แล้วเราจะเอาอะไรไปพิสูจน์ว่าใช่ ในเมื่อความจริงมันไม่ใช่ แต่ตาเติมของคุณ บอกว่ามีของจะให้คุณปู่ดู แล้วมันต้องใช่ แล้วมันคืออะไรล่ะ คุณเอามันไปแล้ว หายหน้าหายตาไปตั้ง2 อาทิตย์ รู้ไหม ผมตามหาคุณจนแทบเอาตัวไม่รอด เอาตัวไม่รอด จากพวกโสเภณีสังกะสีน่ะเหรอ เขาว่าเขาเป็นหมอนวด หมอนวดก็ฟังดูมีระดับ โสเภณีก็ฟังดูสุภาพ อีตัวก็ฟังดูเหยียดๆหน่อย แต่ถ้าบอกว่าเป็นกะหรี่ล้อมสังกะสี ราคา30ก็จะกลายเป็นดูถูกคนด้วยกัน โอ้โห ฟังดูเจ็บแสบดีพิลึก เธอนี่ปากกล้าดีนะ อย่างนี้ต้องไปฉากกับนายนบ ใคร เขาบอกเล่าเรื่องอัธนพที่เป็นปรปักษ์กับเขามาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ทำไมคุณไม่สวนกลับให้เขาหน้าหงายไปบ้างล่ะ ยอมทำไม เฮ้อ ถ้าฉันเป็นคนเอาเรื่องคน มันก็คงต้องเป็นเรื่องนั่นล่ะ เขาพูดถึงความลำเอียงของผู้เป็นปู่ จนเพียงขวัญฟังแล้วเกิดความเห็นอกเห็นใจเขา แต่ก็ยังดีที่มีญาติพี่น้องอยู่ด้วยกันเต็มบ้าน ฉันไม่กล้าเอาชีวิตฉันไปเปรียบเทียบด้วยหรอก พ่อของฉันมันต่ำต้อยติดดิน พ่อแม่เป็นใครก็ไม่รู้ โตมาก็เห็นตาเติมนี่ล่ะ เมื่อก่อน แกก็ยังตาดีๆอยู่ แกไปเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์จากไม้ลัง รายได้วันละ70 บาท แกแบ่งเป็นค่าอาหาร30เก็บ40ฉันทำทุกอย่าง ขายทุกอย่างที่จะสามารถรับของมาขายได้ ตั้งแต่อายุ4 ขวบเลยมั้งจำได้ว่าเดินเท้าเปล่ากลางถนนขายพวงมาลัย พอไฟเขียวก็ยืนติดแงกอยู่ที่เกาะกลางถนน เพียงขวัญพูดถึงชีวิตที่แสนขมขื่นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ สองหัวใจที่มีชีวิตความเป็นอยู่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่ก็ฟังว่าโดดเดี่ยวเหมือนกันทำให้ทั้งสองคุยกันเรื่องสัพเพเหระ ได้จนฟ้าสาง แสงแดดอ่อนๆขึ้นมาไรๆวายุโทรศัพท์หาแม่เขา พอรู้ว่าเวลานี้แม่เขาเตรียมที่จะลงมาตั้งโต๊ะอาหาร ซึ่งต้องเผชิญหน้ากับสมาชิกในบ้านทุกคน แม่คิดว่าลูกไปกับเสกซะอีก อ๋อ เมื่อหัวค่ำผมไปกับเสกครับแม่ แต่ตอนนี้ผมอยู่กับเพียงขวัญ ผมจะพาเขาเข้าไปตอนสายๆ ตอนที่ทุกคนออกไปข้างนอกกันหมดแล้วนั่นแหละครับ แต่ถ้ายังไงหลังอาหารกลางวัน คุณแม่แวะมาที่บ้านนะครับ ผมมีหลักฐานที่เพียงขวัญบอกว่าคุณปู่เห็นแล้วต้องเชื่อ แม่เขารับคำแบบไม่กระตือรือร้น เขาพูดถึงเสกให้เพียงขวัญฟังว่าเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวที่คบหากันด้วย แล้วพูดกันได้ทุกเรื่อง แม้กระทั่งเรื่องที่เขาและพ่อกำลังจะปั้นเพียงขวัญขึ้นมา ระวังมันจะกลายเป็นเรื่องล่อลวง หลอกลวง และก็ปลอมแปลงเอกสารนะเว้ย นายเองก็ถูกคุณปู่รักลำเอียงอยู่ ฉันก็เคยคิดเรื่องนี้ ให้เจ็บแปลบๆในใจเหมือนกันล่ะ ถ้าเรื่องเอวังล่ะ คราวนี้เป็นหมาหัวเน่าแน่ ในเมื่อรู้ว่าเรื่องจะเอวัง ทำขึ้นมาทำไม ตอนแรกก็จะเลิกแล้ว แต่พอมีหลักฐานบางอย่าง แล้วหลักฐานหายไป ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะใช่ ปล่อยวางไปก็เสียดาย ลองไปดูหลักฐานก่อน เอาไว้แล้วฉันจะแวะไปดูหน้านะ ว่าหลานตาเติมอะไรนี่ หน้าตาเป็นยังไง ก็ดูสวยอยู่นะ สวยแบบไม่ต้องแต่งแต้ม ไม่เสริมอะไร แบบชาวสลัมนั่นแหละแต่ดูดี นายอย่าไปหลงปิ๊งก็แล้วกัน โอ้ย ไม่มีทางหรอก ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ แม้จะบอกเพื่อนว่าไม่ค่อยลงรอยกัน แต่วายุก็อดคิดถึงตอนที่เขารัดร่างบางของเพียงขวัญไว้ ขึ้นมาไม่ได้ เป็นความรู้สึกแบบที่ชายหนุ่มจะรู้สึกได้กับหญิงสาว มันไม่ใช่ความใคร่แบบที่เจอร่างของหญิงสาวแล้วต้องสปาร์ก แต่เขายอมรับว่าสถานไหว แต่เติมตื่นมาเห็นวายุก็หัวเราะเข้มๆ ถ้าเพียงขวัญจะไปปรากฏตัว พร้อมหลักฐานแล้วก็ นายเติมต้องไปจากโลกนี้ แล้วคุณวายุจะให้ฉันทำยังไง ไปอยู่กับนายโต้งนั้น แน่ใจนะ ว่าไม่มีคนมาตามสืบเสาะจนเจอ อ๋อ ผมสงสัยว่าทำไมแม่ผม ถึงบอกว่าตาเติมไม่ใช่นายเติมคนขับรถของคุณปู่ แล้วอย่างนี้หลักฐานที่ว่ามีมาได้ยังไง แล้วของในนั้นอยู่ไหนล่ะครับ ถ้าคิดว่านายเติม หรือตาเติมตายไปแล้ว ก็ไม่ต้องถามที่มาของหลักฐานหรอก ถ้าเพียงขวัญเอาหลักฐานเหล่านี้ไป คุณปู่คุณไม่สืบเสาะอะไรอีก ก็เป็นอันจบกัน งั้นตาเติมไปอยู่ที่เดิมนั่นล่ะ ไม่มีใครสืบเสาะอะไรหรอกครับ สายหน่อย รถจะมารับครับ แล้วฉันต้องอยู่นานแค่ไหน คงสักระยะก่อนนะครับตาเติม เอาไว้ให้ได้คำตอบชัดเจนซะก่อน ว่าคุณปู่ตามหาหลานสาวในเติมทำไม แล้วเราค่อยหาทางขยับขยาย แม้นยามนี้วายุจะรู้ว่าหลานสาวตาเติม คือบุคคลสำคัญที่จะทำให้เขามีส่วนได้รับมรดกของคุณปู่ แต่เขาก็ยังไม่สามารถจะบอกใครได้ในเวลานี้ สายอย่างที่ว่านายโต้งขับรถมารับที่สลัม แล้วพาทุกคนไปที่คอนโด แต่เติมพูดกับหลานสาวเบาๆ พอได้ยินกันเพียงสองคน ตาจะบอกเป็นครั้งสุดท้าย ถ้ายังไงไม่ต้องเป็นห่วงตานะ อยู่ในบ้านนั้นให้ดีที่สุดและเป็นคนดีก็แล้วกัน ทำไมล่ะตา เอาเถอะน่าเชื่อตา แต่เติมโบกมือไล่ให้วายุพาเพียงขวัญออกไป แต่วายุรีบบอก แต่เติมยังไม่ให้ของผมเลยนะครับ จริงสิ ฉันให้คุณวายุไป แต่อย่าเปิดนะ ให้คุณปู่ไปเลย แล้วท่านจะพิจารณาเอง เชื่อฉัน ประโยคท้ายผู้สูงวัยเน้นมากเมื่อเห็นวายุขยับที่จะถาม วายุพาเพียงขวัญไปเลือกซื้อเสื้อผ้า คราวนี้เธอปฏิเสธเขาไม่ได้ เมื่อได้ยินคำพูดที่ฟังดูรื่นหูและอบอุ่น จนเธอแอบหลงปลื้มไป ผู้หญิงหน้าตาท่าทางดีๆ น่าจะแต่งตัวให้ดี เหมาะสมกับรูปร่างหน้าตา ผมเผ้าทำดูให้เรียบร้อย ไม่ใช่ขมวดเป็นฝอยอยู่อย่างนี้ เธอยอมให้เขาพาไปที่ร้านเสริมสวย ยอมให้เขาเลือกชุดเลือกสีและแบบให้ พอออกจากร้านมา เพียงขวัญที่ถูกแปลงโฉมนั้น สวยสะดุดตาไม่น้อย ชายหนุ่มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เมื่อเห็นว่า สาวน้อยคนนี้ ดูมีราศีทีเดียว มีราศี เอ หลานในเติมสำคัญต่อคุณปู่ยังไง พอมาถึงบ้าน คุณวารีรออยู่ก่อนแล้ว และเธอก็มองเพียงขวัญด้วยความชื่นชม สวยจังเลย ไม่น่าเชื่อ ว่าคนเราพอแต่งแต้มสีสันเข้าไปหน่อย ก็ดูดีมีราศีขึ้นมาเลย แล้วนี่เธอหายไปไหนตั้งนาน ขอโทษค่ะ ที่รับเงินมาตั้งครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำเรื่องยุ่ง ถ้ารู้ตัวว่าทำผิดไปแล้ว ต่อไปก็อย่าทำอีก แล้วน่าจะรู้จักชดเชยความผิดของตัวเอง รู้แล้วนะมีโอกาสจะชดเชยให้ จะรับใช้ใกล้ชิด ชนิดที่ไม่มีสาวใช้คนไหนทำได้เลยเชียวละเพียงขวัญแกล้งพูด แต่วายุจริงจัง ถึงกับถาม ยังไง อย่าบอกนะ ว่าอย่างพวกสังกะสีน่ะ ก็แล้วแต่คุณจะคิดสิ เธอทำท่ายียวนจนชายหนุ่มหมั่นไส้ สองแม่ลูกพาสาวสลัมเข้าไปพบคุณปู่พิชิต ถึงห้องทำงานส่วนตัว ที่ประกอบไปด้วยหนังสือหลากหลาย บรรยากาศดูอึมครึมน่าเกรงขาม ผู้อาวุโสกำลังเปิดอัลบั้มเก่าๆเล่มหนึ่งดู แต่พอผู้มาเยือนมาถึง เขาก็รีบซุกไว้ในลิ้นชัก และผายมือให้ทุกคน นั่งเก้าอี้ตรงหน้าที่ตั้งอยู่สี่ตัว หายหน้าไปหลายวัน ไปหาหลักฐานของนายเติมอย่างนั้นหรือ เจ้าค่ะท่าน คุณพิสิทธิ์ดูดวงหน้าที่ได้รับการแต่งแต้มสีสันไว้อย่างดี จากช่างระดับมืออาชีพอย่างสำรวจไปทั่วๆแล้วก็ไม่รู้สึกว่า มีส่วนไหนที่จะคล้ายคลึงกับผู้เป็นแม่ของเพียงขวัญเลย ผู้สูงวัยเปิดกระป๋องขนมปังกลมๆนั้นออก แล้วหยิบสิ่งที่อยู่ในนั้นขึ้นมา เพ่งพินิจด้านหน้าด้านหลังอย่างสนอกสนใจ สีหน้าเจือรอยยิ้ม คนที่รอรุ้นอยู่ทั้งสาม หายใจคอไม่ค่อยออก คนที่ตั้งใจจะชุบเพียงขวัญขึ้นมา ทั้งสองคนนั้น ยิ่งรู้สึกอึดอัด กว่าคนที่ถูกชุบหลายเท่า เพราะไม่รู้คำตอบในรอบนี้จะออกมาเป็นเช่นไร แต่แล้วทุกคนต่างก็โล่งใจ เมื่อคุณพิสิทธิ์เอ่ยขึ้น ด้วยน้ำเสียงเอื้อเอ็นดู หนูขวัญโตขึ้นแล้วเขาหน้าตาไม่เหมือนเดิมเลยนะ แต่ก็อย่างว่า เด็กบางคนตอนเด็กๆอ้วนกลมแต่พอโตขึ้น ก็ผอมสูงชะลูดก็มี ยินดีต้อนรับนะ เธอจะได้เป็นสมาชิกของบ้านหลังนี้ ฉันให้เวลาปรับตัวปรับใจ แล้วก็ทำความรู้จักกับใครๆในบ้านนี้ให้ดีก่อนนะ และจะแนะนำให้ใครๆรู้ว่าเธอเป็นใคร แม่วารี กับวายุ ช่วยจัดการดูแลด้วยนะ สองแม่ลูกมองหน้ากันอย่างอึกอัก